สวัสดีครับ สวัสดีชาว Hot Volleyball ทุกคนเลยนะครับผม เรียกว่าหายใจรดต้นคอนะครับสำหรับรอบชิงชนะเลิศไทยกับเวียดนามซีเกม 2023 ที่ประเทศกัมพูชา โอ้โห ต้องยอมรับว่าเวียดนามเล่นดีมาก ดีจนแบบทำเอาทีมไทยเราเซไปชั่วขณะนะครับ วันนี้กระทู้ไทยทั้งใน Facebook Twitter พันทิป รวมไปถึงคอมเมนต์ในช่อง Hot Volleyball เอ่ยโอ้โห คอมเมนต์การเล่นของทีมชาติไทยแบบมากมายก่ายกอง ไทยเราเองเล่น error เยอะมาก วันนี้ระบบทีมของเราการผสมผสานผู้เล่นด้วยกันจังหวะ 1 2 3 ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เป็นการรับชมรอบชิงชนะเลิศที่แบบทำให้หัวใจเต้นยังไงก็ไม่รู้ ลุ้นหนักมาก แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ไทยเราก็สามารถเอาชนะเวียดนามไปได้ 3-1 เซต เป็นแชมป์คว้าเหรียญทองสมัยที่ 16 มาครอบครอง การที่เราเล่นกับเวียดนามและสูสีแบบนี้นี่แหละ จะทำให้ทีมงานสตาฟโค้ชรวมไปถึงนักกีฬากลับไปพัฒนาปรับปรุงแก้ไขข้อบกพร่องให้ดียิ่งขึ้น แล้วก็พัฒนาส่วนที่ดีดีอยู่แล้วให้ดีขึ้นกว่านี้อีกเช่นกันครับ ยังไงก็รอติดตาม VNL 2023 ได้นะครับผม ก่อนจากกันไปนะครับ แอดมินก็มีบทสัมภาษณ์ของโสรยา พรหมหล้านะครับ ซึ่งเป็นวาทะหลังเกมหลังจบเกมการแข่งขันนะ ซึ่งเจ้าตัวก็พยายามอย่างเต็มที่แล้วครับนำมาซึ่งชัยชนะในครั้งนี้ไปรับฟังพร้อมกันเลยครับ
ค่ะเซต3เป็นอะไรที่แบบผ่านมาได้เหมือนแบบเกิดใหม่เลยค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากกับกลับมาทีมชาติครั้งแรกแล้วก็มาเจอเกมแบบนี้ก็รู้สึก ดีใจที่ตัวเองทำได้ค่ะแบบดีใจจริงๆแล้วต้องขอบคุณน้องๆที่ทุกคนคอย support คอยช่วยเหลือถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ดีมากแต่ทุกคนให้กำลังใจแล้วก็ไม่เคยว่าเราบอกว่าให้เราเล่นได้เลยเล่นได้ไม่เป็นไรพวกหนูจะคอย support ก็ขอบคุณน้องๆที่แบบว่าทำให้พี่ comeback กลับมาแล้วพี่แบบ พี่ทำได้ ท้อ
อยากบอกอะไรถึงแฟนๆบ้าง